1 นาทีกับกปถ.
ใบปัดน้ำฝนรถยนต์โดยปกติจะมีอายุการใช้งานประมาณ 1-2 ปีก็จะเริ่มเสื่อมสภาพ โดยใบยางจะแข็งจนกรอบแตก หรือยางละลายเหนียวหลุดเป็นชิ้นเล็กๆ จนใบหน้าปัดไม่เรียบ ทำให้ไม่สามารถรีดน้ำออกจากกระจกได้หมด เวลาปัดน้ำฝนจะไม่เกลี้ยง เหลือน้ำทิ้งไว้เป็นเส้นๆบนกระจกรถ และหากยังปล่อยไว้เช่นนี้ อาจทำให้กระจกหน้ารถเสียหาย และก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพื่อความปลอดภัยควรเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนทันทีเมื่อเกิดอาการดังกล่าว ด้วยวิธีเปลี่ยนแบบง่ายๆ คือให้วัดความยาวของใบปัดน้ำฝน เพื่อเลือกขนาดให้ถูกต้อง และเมื่อได้ใบปัดน้ำฝนมาใหม่แล้ว ควรจะเลือกตัวล็อกให้เหมาะสมหรือเหมือนของเดิม แล้วจึงจับเสียบเข้าไปในตำแหน่งที่ถอดออก จากนั้นให้ลองฉีดน้ำที่กระจก แล้วลองปัดดูว่าใช้ได้ดีหรือไม่ เท่านี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่รถให้มากขึ้นค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม